สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะนะคะ ไม่สามารถไปติดตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ เอ่อวันนี้พี่นุ้ยได้มาทำแรนดอมในหัวข้อนะคะ มีพลังงานของคนรอบข้างที่แอบระแวงคุณอยู่ในตอนนี้ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาพวกนั้นระแวงอะไรคุณกันแน่ทำไมจะต้องระแวงคุณ คุณมีอะไรที่เขาจะต้องระแวง อืม ระแวงเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ทำไมคนเหล่านั้นพลังงานเหล่านั้น คนรอบข้างคุณถึงระแวงคุณน่ะ คุณไปทำอะไรไว้ หรือเขาทำอะไรไว้ อ่าเนาะ อืม จริงด้วย แปดดาบล้อมรอบ เขามีความลับกับคุณนะ เขามีความลับนะ เขามีความลับ หรือเขาคิดที่จะทำอะไร หรือ หรือบางครั้งอะสิ่งที่เขาทำน่ะ เขาไม่ค่อยเปิดเผย นะคะ หรือบางครั้งเขาแอบนินทาคุณ หรือพูดลับหลังคุณ เห็นไหม เพราะมีผ้าปิดตาอะไรเงี้ย รอบดาบรอบด้าน เหมือนเขาใส่ร้ายคุณ ใส่ร้ายป้ายสี หรือบางครั้งเขาพูดถึงคุณในแนวด้านลบ หรือเอาคุณไปพูดนินทาว่าร้ายก็ได้ นะคะ เพราะมันเป็นแปดดาบ แล้วทีเนี้ยแปดดาบขึ้นมาเนี่ย เขาระแวงทำไม เขาระแวงว่าคุณจะรู้ไง ว่าเขาพูดอะไรว่าคุณอะไร เขากลัวความลับเขาจะถูกเปิดเผย เออ ทั้งที่คุณก็ไม่เคยว่าร้ายใครนะ แต่เขาชอบเอาคุณไปพูดอะ เนี่ย ทีเนี้ย แล้วเวลาที่เขาเจอหน้าคุณหรือเขาอะไรแบบเนี้ย เขาระแวงคุณว่ากลัวว่าคุณจะรู้ว่าเขา เอ่อ คิดไม่ดีกับคุณ พูดไม่ดีกับคุณ แล้วก็ ใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ได้ มันเป็นความลับ ของเขาที่เขาเอ่อคิดไม่ดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ย เออ กลัวคุณจะรู้ว่าเขาคิดอะไรกับคุณ อืม เห็นไหม คุณเป็นคนที่สนุกสนานลั้นลา เฮฮาปาร์ตี้ เป็นคนที่มองโลกใน ในด้านบวก <coughs> ในด้านบวกนะ มองโลกในเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ คุณเป็นคนที่เอ่อรัก รักคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนที่ ใจดีกับคนรอบข้าง อยากให้ทุกคนรอบข้างรักคุณด้วย อะไรประมาณนี้ แล้วก็คุณเป็นคนที่ น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่ชอบแบ่งปัน เป็นคนที่มองโลกสดใส เป็นคนที่มองโลกแบบ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุข แล้วก็ให้ทุกคนรอบข้างได้มีความสุขด้วย คุณพร้อมจะแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมคนรอบข้างถึงไม่ชอบคุณ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาแอบนินทาว่าร้ายคุณ อืม หรือเขาจะว่าคุณโลกสวยเกินไปหรือเปล่า เขาเอาคุณไปพูดในในในสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าเขามีความลับกับคุณน่ะ เหมือนเขาเอาคุณไปนินทา อืม เหมือนเขาเอาคุณไปนินทานะคะ เพราะมันขึ้น แปดดาบขึ้นมาก็เหมือนเอาคุณไปนินทา เหมือนเขามีความลับกับคุณนะ เขากลัวคุณรู้อะไรไหม เนี่ย เขาได้แต่นิ่งเงียบ เห็นไหม เขาเจอหน้าคุณเขาจะไม่กล้าพูดอะไรเลยนะ คนคนเนี้ยจะนิ่ง จะเงียบ ทำตัวแบบสงบเสงี่ยม ทำตัวแบบว่า เอ่อ ไม่พูดดีกว่า นิ่งๆ เงียบๆดีกว่า มีอะไรปิดบังคุณอยู่ อืม เห็นไหมนะคะ แล้วเขากลัวพลังงานของคุณน่ะ เหมือนกับคุณมันมี เหมือนกับคุณที่เป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนที่มอบความสุขให้คนรอบข้างก็จริง แต่คุณมักจะมองคนออกนะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกตัวเขาเองนะ พลังงานคนพวกเนี้ย มีความรู้สึกว่าคุณน่ะจับไตได้ คุณเป็นคนที่สามารถ เอ่อ มองคนออกได้ เขากลัวคุณรู้ เพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยต้องมีอะไรดี เอ่อ เขาเกรงถึงพลังงานของคุณน่ะ พี่หมอดูว่าเขาเกรงถึงพลังงานของคุณ เหมือนคุณ เอ่อ ดูคนแล้วคุณจะไม่พูดอะ เวลาที่คุณมอบความสุข คุณก็มอบความสุขให้ทุกคนแบบเต็มที่นะ เพราะคุณมองโลกใน ใน ในด้านบวก แล้วเวลาที่คุณไม่พูดเหมือนคุณนิ่งเงียบ เหมือน เหมือนเขากลัวพลังงานเงียบของคุณน่ะ เออ พลังงานเงียบของคุณก็เหมือนกับว่า เขาจะไม่พูดแต่เขาจะมอง แต่ความว่าที่เขา แต่คำว่าที่คุณเงียบน่ะ หมายถึงว่าคุณซ่อน ซ่อนอะไรไว้ในตัวเอง ก็คือความเงียบของคุณน่ะมันช่วยจับไตหรือจับความรู้สึกของคนที่คิดไม่ดีกับคุณได้ เนี่ยคือเขาคิดตรงเนี้ย เขาคิด เขาคิดว่าคุณต้องเป็นแบบนี้ เขาเจอหน้าคุณเขาจะไม่สบตานะ เขาพูดกับคุณก็จริง แต่เขาจะไม่สบตาคุณนะ คุณสังเกตให้ดีนะ คนพวกเนี้ย แล้วคุณเป็นคนขยันด้วย คุณเป็นคนเก่งอะ อุปสรรคเล็กๆน้อยๆ คุณสามารถก้าวผ่านได้ เห็นไหม แมวดำตัวเล็กคืออุปสรรค แต่คุณสามารถก้าวย่างผ่านได้แค่ว่าอุปสรรคแค่เศษฝุ่น คุณรู้ทุกอย่างก็จริงอะ แต่คุณพยายามที่จะไม่เอามาคิดให้ปวดหัว เออ คุณรู้ คุณรู้ทุกอย่างว่า เอ่อ ใครคิดกับคุณยังไง แต่คุณก็ยังทำดีอยู่นั่นแหละ คุณก็ยังแบบเฉยๆ ชิลๆของคุณน่ะ เออ เรื่อยๆ ชิลๆ แต่ถึงบทที่คุณจะเงียบ คุณก็เงียบนะ คุณดูคน เอ่อ เวลาที่คุณดู ดูใครที่ว่า อ่า คุณคิดว่าคนเนี้ยคิดไม่ดีกับคุณละ คนเนี้ยนินทาคุณละ อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณไม่ได้กระโตกกระตากแล้วไปว่าเขานะ คุณจะนิ่งเงียบ แล้วคนพวกเนี้ยจะกลัวพลังงานเงียบของคุณ เขาคิดว่าคุณน่ะจะต้องรู้เรื่องของเขา อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเลยไม่กล้าสบตาคุณ เขาพูดแบบคุณ กับคุณไม่ ไม่ค่อยเต็มร้อยอะ ไม่ ไม่สบตา อืม ไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าคุย อะไรแบบเนี้ย อืม นะ เห็นไหม เพราะเวลาที่คุณเงียบ คุณก็มีพื้นที่ของตัวเอง คุณเป็นคนที่ เอ่อ รักตัวเองนะ ไม่ใช่ไม่รักตัวเองนะ แล้วคุณก็รักคนอื่นด้วย เออ คุณก็รักคนอื่นด้วย แต่คุณก็รักตัวเองมาก คือคุณไม่ยอมให้ใครเข้ามารังแกคุณอยู่แล้วแหละตรงเนี้ย คนพวกเนี้ยรู้ คนพวกเนี้ยรู้ว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วก็สามารถรู้ด้วยว่าเขาคิดอะไร อ่ะ คุณก็รู้จริงๆนะ คุณก็รู้นะ แต่คุณไม่พูดไง คุณจะดูด้วยความเงียบ คนพวกนี้ระแวงคุณนะ เวลาที่เจอหน้าคุณเขาระแวงปุ๊บเลยอ่ะ เขา เขาจะมองคุณแล้วเขาจะไม่กล้าสบตา เพราะเขาระแวง เขาเห็นถึงพลังงานของคุณ เขากลัวถึงพลังงานของคุณ พลังงานความเงียบของคุณน่ะ มันซ่อนอยู่ในตัวคุณน่ะ เออ เขากลัวคุณนะ เขากลัวคุณรู้ความลับ เห็นไหม Wheel of Fortune มัน มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่า คุณรู้หมดทุกอย่างเห็นไหม คุณรู้หมดทุกอย่าง Wheel of Fortune คุณเป็นคนฉลาด เขารู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด และเขาก็รู้ด้วยว่า อืม คุณอาจจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่เขาว่าคุณก็ได้เนี่ยเห็นไหม เขารู้นะว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณ คุณรู้เรื่องราวที่เขานินทาคุณอะไรประมาณเนี้ย คนพวกนี้รู้นะว่าคุณรู้ เขาเลยไม่กล้าสบตา เขาเลยไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุยกับคุณเท่าไหร่ เออ เขาระแวงไปหมดเลยเวลาที่เจอคุณน่ะ บางครั้งนะ เขาเจอคุณเขาจะไม่ทักคุณแล้วเขา เขาทำแกล้ง เขาแกล้งที่จะไม่เห็นด้วยซ้ำนะ แต่เวลาเห็นแล้วเขาก็จะพูดกับคุณแบบไม่สบตา เออ เพราะเขากลัวคุณระแวงคุณน่ะ อืม เขา เขารู้ถึงพลังงานความเงียบของคุณ ความนิ่งเงียบของคุณ มันเป็นพลังงานอะไรที่มัน มัน มันน่ากลัวนะในตัวคุณน่ะ ถึงคุณจะมองโลกในด้านบวก คุณจะมองคนอื่น พูดกับคนอื่นแบบสดใส มอง มองทุกคนเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ อะไรแบบเนี้ย แต่ในใจลึกๆของคุณน่ะมีขอบเขตนะ มีโลกส่วนตัวสูง แล้วคุณก็เป็นคนที่เงียบ นิ่งเงียบ เวลาที่คุณจะมองคนหรือ หรือ หรืออยากรู้อะไรเนี่ย คุณจะใช้ความเงียบของคุณนั่นแหละ มองคน แล้ว แล้วคุณก็มองคนขาดด้วยนะ คุณมองคนขาดด้วย The Moon ขึ้นมาเห็นไหม คุณรู้หมดทุกอย่างเห็นไหม Sixth Sense ลางสังหรณ์ คุณเป็นคนที่มี Sixth Sense มีลางสังหรณ์ แล้วคุณรู้ด้วยว่ามีคนแอบนินทาคุณด้านหลังเห็นไหม The Moon คือการนินทา การว่าร้ายนะคะ ตรงเนี้ย คุณรู้ด้วยเห็นไหม แล้วคนพวกนี้เราอะกลัวพลังงานของคุณนะ กลัวพลังงานของคุณ กลัวว่าคุณจะรู้ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มี มี เอ่อ เป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เงียบ เงียบแต่เอาเรื่องอะไรประมาณนี้ นี่ในความรู้สึกของพวกเขาเหล่านั้นนะ ที่ระแวงที่ ที่อะไรกับคุณเนี่ยนะคะ อืม ขอดูอีกนะ ถึงเวลาที่คุณจะดุ คุณก็ดุนะ แต่คุณเงียบอะ เงียบด้วยความดุ ดุซ่อนอยู่ในความเงียบ ความเงียบของคุณมันมองคนขาด มองคนทะลุปุโป่งไปหมดเลย คุณรู้แต่คุณก็แกล้งไม่รู้ คุณรู้คุณก็แกล้ง เอ่อ ใส่ซื่อ คุณรู้คุณก็แกล้งแบบไม่ใช่ใส่ซื่อ คุณแกล้งคุณก็รู้ว่าเหมือนทำตัวแบบ แบบว่าไม่รู้อะไรประมาณเนี้ย ความฉลาดของคุณน่ะมันเหลือล้ำ ความฉลาดของคุณมันเหลือล้ำ คนพวกเนี้ยที่คิดกับคุณเนี่ย ที่ระแวงคุณเนี่ย เขากลัวพลังงานของคุณในด้านเงียบของคุณมากกว่า พี่หมอว่านะ เพราะมันเปิดออกมามันเป็นพลังงานของความเงียบ สี่ดาบความเงียบของคุณ บางคนเข้าไม่ถึงความรู้สึกของคุณเลยนะ บางคนเข้าไม่ถึงตัวตนของคุณเลยอะ ทำไมถึงเข้าไม่ถึง เพราะคุณเงียบไง อืม เวลาที่คุณช่วยเหลือหรือคุณรัก ทุกคนรอบข้างคุณก็ห่วงใยแล้วก็ปรารถนาดีกับทุกคน แต่เวลาที่คุณจะเงียบหรือมีขอบเขต เอ่อ ในโลกส่วนตัวของคุณ คุณก็เงียบเหมือนกันนะ ไม่มีใคร เอ่อ รู้ในจิตใจของคุณเลย แต่เขาได้รับพลังงาน เอ่อ จากตัวคุณน่ะ ในความเงียบความอะไรของคุณเนี่ย เขารู้พลังงานตรงนั้น รู้ว่าคุณเงียบแบบน่ากลัว มันซ่อนด้วยความดุ เออ ความดุดัน ความน่ากลัว ความเงียบ ความนิ่งของคุณเนี่ยมันสยบของพวก สยบพวกเขา ทำให้พวกเขาระแวง ระแวงที่คุณจะรู้ความลับที่เขาว่าคุณ เออ เดี๋ยวเราดูกันอีกนะ สามดาบเห็นไหม เนี่ย เวลาเขาอยู่ใกล้คุณใจเขาเต้นนะ ไม่ใช่เต้นแบบ แบบเจออะไรที่น่าตื่นเต้นแบบนั้นนะ เขากลัว ใจเต้นแบบกลัว กลัวว่าคุณจะรู้ เออ อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาได้บั้นหน้าใส่เราอะ ปั้นหน้าใส่เรา เราเองก็ปั้นหน้าใส่เขานะ แต่เรารู้ทุกอย่างแหละ แต่เราก็พูดดี อะไรประมาณเนี้ย ทั้งที่ใจเราก็รู้อยู่ คุณเนี่ยไม่มีใครหลอกคุณได้นะ พูดจริง เออ เอาจริง ไม่มีใครหลอกคุณได้นะ คุณรู้ทุกเรื่องนะ แต่คุณแกล้งไม่รู้ คุณดูคนด้วยความเงียบแบบที่พี่หมอพูดไปอ่ะ คุณรู้ว่าใครนินทาคุณอยู่ ใครใส่ร้ายคุณอยู่ ใครใส่ร้ายป้ายสี ใครพูดไม่ดีกับคุณ คุณรู้นะ ไม่ใช่คุณไม่รู้นะ เออ คุณเงียบใช้ความเงียบสยบ คนพวกนี้ระแวงคุณมากๆอะ กลัวคุณมากๆอะ เขาพยายามจะหลีกเลี่ยงนะ พยายามที่จะไม่พบไม่เจอคุณนะ เหมือนกับเขาได้รับพลังงานที่น่ากลัวจากคุณอะ เหมือนเขาระแวงแล้วเขาคิดไปต่างๆนานา อืม เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วคุณก็ฉลาด คุณเก่ง เก่งมากๆ แล้วคุณก็มองคนออกด้วยนะ คุณเป็นคนขยันน่ะ แต่ขยันในสิ่งที่คุณชอบนะ ไม่ใช่ขยันในสิ่งที่คุณไม่ชอบ สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบคุณจะไม่ทำเลยนะคะ คุณจะไม่ทำเลย แล้วคุณเป็นคนเด็ดขาดด้วยอะ ความเด็ดขาด ความเด็ดเดี่ยว ความใจดี ความ ความใจดี แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่คิดเผื่อคนอื่น เออ คุณเป็นคนที่ชอบคิดเผื่อคนอื่นนะ ไม่ใช่คิดแค่ตัวเอง คุณเป็นคนชอบคิดเผื่อคนอื่นด้วย คุณช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว ดูแล้วเหมือนว่าคุณช่วยยังไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว แต่ก็ยังมีคนแบบแอบนินทาคุณ แอบว่าร้ายคุณอะไรประมาณเนี้ย ใช่แล้วแหละ เพราะว่าเขาไม่กล้าสบตาคุณ ระแวงทุกสิ่งทุกอย่าง กลัวว่าคุณจะรู้ความลับ ดูนะว่าความลับมันจะเปิดเผยไหม แต่ถามว่าเปิดเผยไม่เปิดเผย ตรงเนี้ยคุณรู้อยู่แล้ว เพราะคุณรู้ว่าใครทำอะไรกับคุณ คุณรู้ว่าใครใส่ร้ายป้ายสี คุณรู้ว่าใครนินทาคุณลับหลัง คุณรู้หมดแหละ แต่คุณแกล้งไม่รู้ไง แต่คนพวกนี้ก็กลัวพลังงานของคุณ เออ กลัวพลังงานของคุณ ระแวงคุณ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราดูต่อนะคะ สองดาบ สองดาบ คนพวกนี้กังวลแล้วนะ กังวล กังวลว่า เอ่อ จะเอายังไงดี เนี่ย เห็นไหม อันนี้ต้องยกไว้ให้พวกคนพวกนั้นเลย สองดาบคือความกังวล การต้องตัดสินใจ หรือเขาจะต้องโกหกต่อไป ถ้าคุณถามอะไรไปแล้ว เขากลัวนะเนี่ย เขากลัวมากๆเลยอ่ะ เหมือนเขานิ่งคิด เหมือนเขากำลังจะทบทวนคำถามว่าจะ จะเอายังไงดีถ้าคุณรู้ จะเอายังไงดีถ้า ถ้าความลับเปิดเผยมาว่าเขาว่านินทาคุณอย่างงู้นอย่างนี้ เขาจะแก้ตัวยังไงดี เขาจะทำยังไงดีเพื่อเอาตัวรอด เออ อะไรประมาณนี้ เขากังวลนะ มันอยู่ถึงความกังวลน่ะ เออ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันต่อ หนึ่งถ้วย คุณใจเย็นมากๆ ใจเย็น ใจดี คิดเผื่อคนอื่น แล้วก็ชอบแบ่งปัน น้ำใจเหลือล้น แต่ชอบมีคนเอาเปรียบคุณน่ะ ชอบมีคนใส่ร้ายป้ายสีคุณน่ะ เหมือน เหมือนกับว่า เอ่อ เขาว่าคุณสร้างภาพ เหมือนกับว่าเขาคุณ เหมือนกับเขาว่าคุณสร้างภาพอะไรประมาณเนี้ย คือคนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบอะเนาะ จะทำดียังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี อะไรประมาณเนี้ย หาข้อผิดใส่คุณตลอด แล้วเขาระแวงด้วยนะ เขา เขาระแวง เขากลัวในพลังงานของคุณนะ คุณน่ากลัวนะ พี่หมอต้องบอกว่าคุณน่ากลัวนะ เวลาที่คุณเงียบคุณน่ากลัวมากๆอะ เห็นคุณเงียบๆนิ่งๆนี่คุณร้ายลึกนะ ร้ายลึกตรงเนี้ยหมายถึงว่าคุณสามารถมองคนทะลุปุทะลวงได้หมดเลย คุณสามารถรู้ได้หมดเลย คุณ คุณเป็นคนที่ร้ายลึก เออ ร้ายลึกนะ ร้ายลึก เป็นอะไรที่น่ากลัว อืม คุณเก่งนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สิบไม้เท้าขยัน แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนคิดเผื่อคนอื่นเห็นไหม หอบแบกภาระสัมภาระ หอบแบกไม้เท้าทั้งสิบอันน่ะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะๆ แล้วคุณก็เป็นคนขยัน ทำงานทั้งเจ็ดวัน เป็นคนที่เก่ง เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นคนที่เทคแคร์ดูแลคนอื่นได้ดี แล้วก็มอบความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างที่พี่หมอพูดออกไปอ่ะ เออ แต่คนพวกนี้ก็ยังไม่วายที่จะนั่นกับคุณ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับกันเลยเนาะ หืม คุณเป็นจักรพรรดินีอ่ะ คุณเป็นคน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น เป็นคนที่มีดวง เอ่อ นารีอุปถัมภ์ เออ มีพี่สาวที่ดี มีแม่ที่ดี มีคนเป็นผู้หญิงอะที่คอยอุปถัมภ์คุณ เจ้านาย คนรัก คู่ครอง บุตรบริวาร พี่สาว น้องสาว ถ้าเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูนะ จะได้การอุปถัมภ์จากคนเหล่านี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะเป็นผู้หญิงที่สูงศักดิ์ เป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่เป็นผู้ให้ เป็น เป็นเหมือนแม่โพธิ์ศพอะ เป็นพระแม่โพธิ์ศพ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ให้ได้กับทุกคน แต่อย่าให้ใครทำไม่ดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ย เขาเกรงกลัวถึงพลังงานของคุณนะ คนที่แอบระแวงคุณเนี่ย เกรงกลัวพลังงานของคุณ เกรงกลัวมากๆ เกรงกลัวใน เอ่อ ตัวของคุณอะไรประมาณเนี้ย คุณ คุณสูงศักดิ์นะ ไม่ใช่คุณไม่สูงศักดิ์ คุณมีนะ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ ตัวของคุณมีจิตใจที่เมตตา แล้วก็เป็นผู้ที่แบ่งปัน เป็นคนที่ให้ช่วยเหลือตลอด เออ ไม่ว่าใครจะร้อนมาจากไหน คุณช่วยตลอด ตรงเนี้ยคือพลังงานของคุณมันเต็มเปี่ยม แล้วคุณมีพลังงานเงียบ ด้านพลังงานด้าน ด้านเงียบของคุณน่ะ การเก็บตัวของคุณก็มีนะ คุณเป็นคนที่มีสองคาแรคเตอร์แล้วแหละนะคะ เวลาที่คุณเงียบ เขา เขาก็ระแวงนะในความเงียบของคุณมันดุ มันซ่อนด้วยความดุ เออ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม ถ้าใครนะ ฟังแล้ว เออ พี่หมอมัน มันตรงกับหนูเลย มันเหมือนกับว่ามีคนแอบคิดไม่ดีกับหนูอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็รู้นะ แต่หนูไม่ได้พูดออกไปอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่ค่อยสบตาหนูนะ เวลาเขาพูดเหมือนเขากลัวว่าหนูจะรู้ความลับอะไรหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยนะ นั่นคือพลังงานของคุณแล้วแหละ ตอนเนี้ยเขาได้ระแวงคุณแล้วเขาก็กลัวมากๆ เขาคิดว่าคุณรู้เรื่องทุกเรื่องแล้ว แต่คุณก็รู้จริงๆนะ มันเป็นเซนส์ เพราะคุณมีเซนส์อยู่แล้ว เพราะคุณมี The Moon The Moon ขึ้นมาหมายถึงเซนส์แล้วเนี่ยเห็นไหม มีเซนส์ มีลางสังหรณ์แล้ว คุณหยั่งรู้คุณรู้ด้วย ว่าใครพูดอะไรใครยังไงนะคะเนาะ แล้วเขาก็ระแวงคุณด้วย ตอนนี้เขาอยากเอ่อหลบหน้าคุณต่างหาก ถ้าเจอหน้าเวลาที่คุณถามเขาก็จะถามเอ่อพูดคำตอบคำอะไรประมาณเนี้ยไม่สบตาคุณ ถ้ามีพลังงานเหล่านี้นั่นคือนั่นคือ คลิปนี้เป็นของคุณเลยนะคะเนาะ ให้คุณกดรับพลังงานที่ดีเอาไว้นะคะเนาะ พลังงานไหนไม่ดีปล่อยทิ้งมันไปให้หมดอย่าไปรับมันนะคะเนาะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ